ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อฉลองต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ เออของ <coughs> พ่อฉลองงวดที่ผ่านมา <coughs> บ่ได้ลงนะพี่น้องเด้อ ครับพ่อเพิ่นติดธุระนะครับเนาะบ่ได้ส่งมาให้ ลืม ครับตะวังมือนี้มานะพี่น้องงวดวัน ศุกร์ งวดวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่สามสิบนะครับ ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมหกแปดลาวพัฒนาออก แปดศูนย์สองห้าสองแปด ครับเลขล่างก็ออกสองหาเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องจำได้บ่งวดก่อนนะพี่น้องออกพศ เลขล่าง หกแปด ครับงวดนี้มาออกสองแปดออกวันที่พี่น้อง ครับสองแปดตรงๆเนาะพี่น้อง อ่าพ่อแต้มพามาเบิ่ง ของพ่อ ฉลองเนาะพี่น้องเนาะ ครับเพิ่นแยกบนแยกล่างมาให้พี่น้องงวดนี้ นะครับก็มีพี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์มา อยากให้พ่อแยกให้เนาะพี่น้องเนาะ วันพุธ ที่สามสิบ ครับลาวพัฒนา <coughs> พ่อฉลองเนาะพี่น้อง บนได้พี่น้องเด้อ บนวิ่ง สี่ตัวเดียวนะครับ หกสี่ สี่เจ็ด สี่แปด เก้าสี่นะครับ ครับเน้นที่สี่แปดตัวเดียวได้พี่น้อง หนึ่ง สี่ แปดนะครับ ครับ วันนี้ล่างนะพี่น้องเด้อ ครับล่างวิ่งศูนย์นะครับ ครับ สามศูนย์ สามหนึ่ง สี่ศูนย์นะครับ ครับเน้นสามศูนย์ในพี่น้องด้านล่างนะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอาบ่ว่าบนว่าล่างได้พี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็จะเริ่มกลับตัวไว้นำนะครับ ครับพ่อแต้มก็ใช้เบิ่งก่อนนะพี่น้องเนาะพอเพชรเพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับลาวพัฒนาวันพุธที่สามสิบกคหกแปด วิ่งบนสี่ตัวเดียวพี่น้อง หกสี่ สี่เจ็ด สี่แปดเก้าสี่ เน้นสี่แปดพี่น้องเลขสามตัวกันหนึ่งสี่แปด ล่างวิ่งศูนย์สามศูนย์ สามหนึ่ง สี่ศูนย์ เน้นสามศูนย์นะพี่น้องเนาะ ครับพ่อฉลองนะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เอาคอยเขาคอยปังนะพี่น้องเนาะจะได้สุขๆมันๆกันนะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อพ่อ เพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ ครับแล้วก็ขอขอบคุณพ่อฉลองหลายๆ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนสุขๆมันๆ เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม